สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ พรหมลิขิตกำลังนำพา ใครเข้ามาในชีวิตคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ พรหมลิขิตกำลังนำพาใครเข้ามาในชีวิตคุณใบแรกค่ะ ใบนี้มีกันในวันที่ลำบาก พรหมลิขิตกำลังจะนำพาใครเข้ามาในชีวิตคุณ คนที่มีกันในวันที่ลำบากเคยช่วยเหลือกัน เคยลำบากด้วยกันนะคะ ถึงแม้ลำบากก็ไม่ทิ้งกัน ไม่ทอดทิ้งกัน อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวไปด้วยกันนะคะ มีความสุข อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ชีวิตสดใส ความแตกต่าง แต่ก็เติมเต็มกันนะคะ ถึงแตกต่างนะดูความคิดความอ่าน ความเป็นอยู่ การแต่งตัวชีวิตที่แตกต่างกัน แต่ก็อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขพรหมลิขิตกำลังนำพาใครเข้ามาในชีวิตคุณ แตกต่างกันก็อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข คนที่แตกต่างกับคุณนะคะ ชีวิตที่ไม่เหมือนกันเลย ความเป็นอยู่ ชอบไม่เหมือนกัน อยู่ใช้ชีวิตการกินกันอยู่ทุกอย่าง แต่ก็อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขและเป็นครอบครัวไปด้วยกัน มีกันในวันที่ลำบากถึงแม้จะลำบากก็ไม่ทิ้งกัน คนมีเสน่ห์ ต้องคอยควบคุม คนหล่อคนสวยนะคะ พรหมลิขิตกำลังนำพา คนหล่อคนสวย คนที่แตกต่างจากคุณ ใบนี้เป็นคู่เปิดเผยการแต่งงาน อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ผู้คน ยอมรับนะคะ เปิดเผยให้ทุกคนรู้ ในหัวข้อพรหมลิขิตกำลังนำพาใครเข้ามาในชีวิตคุณ ดูเหมือนจะดีนะคะเนี่ยเป็นคนที่ดี เพราะมีกันในวันที่ลำบาก ถึงลำบากก็อยู่ด้วยกัน ไม่ทิ้งกัน เขาเหมือนอยากเปิดเผยคุณ ให้คุณรู้ ให้ทุกคนรู้ว่าเขารักคุณ และให้คุณคุมเขา ต้องคอยควบคุม ถึงแตกต่างก็เติมเต็มกันได้ ใบต่อมาค่ะ คอยปลอบใจนะคะ มีกันในวันที่ลำบาก ถึงทุกข์ถึงเศร้าเสียใจก็คอยปลอบใจ ให้ความอบอุ่นดูแลเอาใจใส่ เป็นที่ปรึกษาพึ่งได้ เป็นครอบครัวไปด้วยกัน คิดถึงแต่คุณ คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณเนี่ยค่ะ มีความสุขก็อยู่ด้วยกัน ถึงแตกต่าง ห่างไกลกัน แต่ก็อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข เป็นรักที่สดใส บริสุทธิ์สดใส รักเหมือนพี่น้อง แล้วคิดถึงแต่คุณ ใบนี้ผู้ควบคุม ก็ยอมให้ควบคุมนะคะ ใบนี้ก็ผู้มาคุม เป็นคนหล่อคนสวย ยอมคุณทุกอย่าง ต้องการเปิดเผย ใบต่อมาค่ะ อิ่มที่อบอุ่น อยู่ด้วยกันแล้วอบอุ่นมีความสุขนะคะ ในหัวข้อพรหมลิขิตกำลังนำพาใครเข้ามาในชีวิตคุณ คนที่ดีอยู่ด้วยกันอบอุ่น เปิดเผยคุณให้ทุกคนรู้ ใบนี้การแต่งงาน หรือไม่ก็มีหลายรูปแบบนะคะ คนที่อยู่ด้วยกันแล้วอบอุ่น หลายแบบ หลายคู่ หลายคน หลายท่าน หรือคนที่เจ้าชู้ ยอมให้คุณคุม ความแตกต่าง เป็นรักที่สดใส มีกันในวันที่ลำบากได้อยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัวด้วยกัน คิดถึงกัน หรือไม่ก็เป็นคนเดียวกันเนี่ยค่ะ ทุ่มเทให้คุณ ยอมคุณทุกอย่าง คิดถึงแต่คุณ มีคุณแล้วเขามีความสุขอบอุ่น เป็นที่ปรึกษาเวลาเสียใจเศร้าใจคอยปลอบใจ คุยกันแล้วมีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขจะเศร้า อยู่ด้วยกันได้ทุกนะ มีความทุกข์ก็มีกันในวันที่ลำบากก็ไม่ทิ้งกัน ถึงจะเศร้าก็ไม่ทิ้งกัน แล้วอยู่ด้วยกันก็มีความสุขนะคะ พรหมลิขิตกำลังจะนำพาใครเข้ามา เป็นคนที่ดีนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขไม่ทิ้งกันแม้วันที่ลำบาก เขาก็จะเปิดเผยคุณให้ทุกคนรู้ ใบต่อมาค่ะ สัมผัสใบนี้ ล้อเลียน แต่ดูเหมือนยังแคร์คุณหรือเขายังแคร์เรื่องอื่นอยู่ แล้วเขาจะมาขอคุณนี่ค่ะ ขอความรัก มารับขวัญ เขาจะเข้ามารับขวัญคุณ มาขอความรักคุณ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข อิ่มอบอุ่น ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ